คุณกำลังรับชมรับฟังเรื่องเล่าปาฏิหาริย์ความเชื่อ จากเรื่องเล่าหลังวัด เรดิโอ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังหลายท่าน คงเคยได้ยินคำว่าวาจาสิทธิ์มาบ้างแล้วนะครับ คำว่าวาจาสิทธิ์นั้น หมายถึงคำพูดของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เมื่อกล่าวถ้อยคำหรือวาจาใดออกไปแล้ว ก็มักจะเกิดขึ้นจริงๆตามคำพูดหรือวาจานั้น ผู้ที่มีวาจาสิทธิ์หรือคำพูดศักดิ์สิทธิ์ มักจะเป็นพระภิกษุสงฆ์ ทรงศีลบริสุทธิ์ ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรง และถือสัจจวาจาเป็นปกติ พระที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์นั้น หมายถึงท่าน ได้บำเพ็ญเพียรบารมี โดยการมีสัจจวาจา มาตั้งแต่หลายภพหลายชาติ ท่านมักจะมีความสำรวมในคำพูดของตนเป็นอย่างยิ่ง ไม่เคยพูดโกหก มดเท็จ ไม่เคยพูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล คำพูดทุกคำจึงเป็นไปตามความจริงทั้งสิ้น เมื่อเกิดมาในภพชาติปัจจุบัน ท่านก็ยังเคร่งครัดในสัจจวาจา ไม่มีบกพร่อง ดังนั้นเมื่อท่านพูดอะไรออกไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านพูด จึงเป็นไปตามความจริง ที่ท่านพูดนั้นทุกประการ เหตุผลอีกอย่างหนึ่งครับ ที่ทำให้พระสงฆ์บางรูปมีวาจาสิทธิ์ เนื่องจากท่านได้อภิญญาญาณอย่างรู้เห็นเหตุการณ์ในอนาคต การที่ท่าน ได้กล่าวถึงเหตุการณ์ ของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ว่ามันจะเกิดขึ้นเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ หมายถึงท่านอย่างรู้อนาคตของบุคคลนั้นแล้ว จึงต้องเป็นไปตามที่ท่านพูดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งเหตุการณ์หลายๆอย่างต่อมาก็เกิดขึ้นเป็นดังคำที่ท่านกล่าวไว้จริงๆท่านผู้ฟังครับพระภิกษุ ที่มีอภิญญา หรือว่ามีวาจาศักดิ์สิทธิ์นั้น มีมากมายหลายรูป หลายองค์ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน อาทิเช่น หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม หลวงปู่ท่านนี้เป็นที่เลื่องลือว่าท่านเป็นพระมหาเถระ ที่มีวาจาสิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง พระสงฆ์อีกหนึ่งรูปที่ถูกเล่าขานต่อกันมา นั่นก็คือหลวงพ่อท่านคล้าย เทพเจ้าผู้มีวาจาสิทธิ์แห่งวัดขุนขัน ตำบลช้างกลาง อำเภอสวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ชื่อเสียงและเกียรติยศของท่าน เป็นที่ลือเรื่อง และเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง ในเรื่องสัจจวาจา จนประชาชนทั่วไปพร้อมกันขนานนามท่านว่า เทพเจ้าวาจาสิทธิ์ ท่านเป็นพระที่ยึดถือคำสัตย์จนเป็นบารมีธรรม พูดคำไหนเป็นจริงคำนั้น จวบจนมาถึงปัจจุบันนี้ มีคำบอกเล่าที่ว่า หลวงพ่อชุมพร สนฺตสีโล แห่งวัดป่าอรุณธรรม ตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ มีคำเล่าขานถึงท่านว่า ท่านเป็นพระผู้ที่มีวาจาสิทธิ์และผู้มีอภิญญาญาณอย่างรู้ถึงเรื่องในอนาคต จนศิษย์ใกล้ไกลที่อยู่ทั่วฟ้าเมืองไทยและในโลก ต่างเล่าขานถึงท่านว่าท่านเป็นพระผู้ที่มีแต่ความเมตตา และเป็นพระที่มีวาจาสิทธิ์อย่างรู้ในอนาคตที่ยังคงมีธาตุขันธ์และมีชีวิตอยู่ ให้เราได้กราบไหว้ในปัจจุบัน เรื่องเล่าและเรื่องราวบางส่วนเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ความเชื่อ ว่าท่านเป็นพระผู้ที่มีวาจาสิทธิ์ลงผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียในบางส่วนแล้ว พาคนเข้ากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อหลังจากชีวิตพลิกผันตกต่ำชีวิตกลับพลิกผันดีขึ้นราวปาฏิหาริย์กับวาจาสิทธิ์หลวงพ่อชุมพรที่ว่า ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็ดีขึ้น อีกหนึ่งเรื่องราวของคุณคมสัน กู้ซื้อบ้านธนาคาร โอกาสเป็นไปได้ 0.01% กับวาจาสิทธิ์ของหลวงพ่อชุมพรที่ว่า ได้อยู่หรอก ผ่านการอนุมัติอยู่นะ อีกหนึ่งเรื่องราวของคุณสุภกรพลิกชีวิตติดหนี้หลักล้าน กับวาจาสิทธิ์หลวงพ่อชุมพรที่ว่า ไม่เป็นอะไรหรอก เดี๋ยวชีวิตก็ดีขึ้น พระอาจารย์จะช่วย มาถึงเรื่องราวของคุณยุทธพลิกชีวิตดีขึ้นราวปาฏิหาริย์กับวาจาสิทธิ์หลวงพ่อชุมพรที่ว่า เดี๋ยวก็ดีขึ้นเด้อ เดี๋ยวก็ได้งานดีเด้อ อีกหนึ่งเรื่องราวสุดท้ายของคุณทองใสพลิกชีวิตขายที่ดิน 27 ล้าน กับวาจาสิทธิ์หลวงพ่อชุมพรที่ว่า ขายได้อยู่เด้อ กลางปีเด้อ ยังคงมีคำบอกเล่า ทั้งที่ยังไม่ได้มีบทสัมภาษณ์ลงในโซเชียลมีเดียอีกมากมาย ในปัจจุบันวันนี้ ณ เวลานี้ เราคงได้ยินคนเล่าขานถึงหลวงพ่อชุมพร สนฺตสีโล แห่งวัดป่าอรุณธรรม ที่ว่า พระผู้ที่มีแต่ความเมตตา มีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ และมีอภิญญาอย่างรู้ถึงอนาคต ข้อมูลทั้งหมดนี้ที่เรื่องเล่าหลังวัด ได้มานำบอกเล่า จะเป็นข้อมูลแท้จริงหรือเท็จประการใด วิจารณญาณในการรับชม สำหรับวันนี้ เรื่องเล่าหลังวัด สวัสดีครับ
ถ้าเราเป็นคนดี เราดีทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จะปกปักรักษาเรา แล้วก็จะช่วยเราได้ บุคคลถ้ามีกำลังใจดีแล้วทำการสิ่งใดก็จะสำเร็จได้ง่าย ถ้าเราขาดซึ่งกำลังใจความสำเร็จเหล่านั้นก็จะก่อขึ้นได้ยากนะโยม เพราะฉะนั้นกำลังใจจะมาที่หนึ่ง วาจาที่จะออกไปด้วยความเมตตาด้วยอยากให้ญาติโยมเป็นสุข จงประสบแต่ความสำเร็จและความเจริญกับหน้าที่การงานทุกสิ่งอย่าง เปิดโชครับทรัพย์ รับดวงรับโชคในหน้าที่การงานดีเด้อ